โอเควันนี้นะครับผมต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Admire นะครับผม รถใช้แล้วเหนือมาตรฐานนะครับ นึกถึงรถใช้แล้วเหนือมาตรฐานต้องที่ Admire เท่านั้นนะครับ วันนี้ผมอยู่กับ Mazda CX สาม สีขาวนะครับ สองจุดศูนย์ S ปี สองพันสิบเก้า คันสวยคันนี้เลยนะ ให้ดูภายนอกกันก่อน ให้ดูภายนอกกันก่อน บอกเลยว่า น้องๆมือหนึ่ง น้องๆป้ายแดงคันนี้ สภาพด้านนอกนี่ยังกริบกริบกริบสวยกริบนะอ่าเดี๋ยวเราค่อยๆไล่กันไปนะครับ อยากรู้ตรงไหนก็พิมพ์มาถามได้เราจะเจาะกันไปเลย ที่ผมอยู่คนเดียว ต้องไหม <laughs> โอเค คันนี้นะครับเป็นสีขาวอ่าไล่ไล่กันใหม่นะ ไล่กันใหม่นะ Mazda CX สาม ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เป็นเครื่องที่ สองจุดศูนย์ S นะครับ เป็นรุ่น สองจุดศูนย์ S อ่า ปี สองพันสิบเก้า สีขาวคันนี้นะฮะ อ่า สวยเลย สวยเลย มาดูมาดูไฟหน้ากันก่อนดีกว่า ไฟหน้าคันนี้นะครับ เป็นระบบโปรเจคเตอร์นี่มี daytime running light นะครับ แล้วก็เปิดปิดเป็นออโต้นะ สวยมาก สวยมาก เป็นไงฮะ ต้องบอกเลยว่าจ้าบไปเลย <laughs> นี่นี่ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยว ผมว่าดีไซน์แบบ ซี เอ็กซ์ สาม เขาทำมาโฉบเฉี่ยวมากๆครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกที่เป็น แอล อี ดี ด้วย รุ่นนี้นะครับ โดดเด่นด้วยกระจังหน้าที่ใหญ่อ่าแล้วก็ช่วงสเกิร์ตนะครับ มีตัดเป็นสีดำนะครับ เป็นดำเป็น flash black นะครับ เป็นสีดำด้านมาไล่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 มาเดี๋ยวไปข้างรถกันบ้างดีกว่าข้างรถนี่อย่างแรกที่มาข้างรถที่ต้องเห็นสะดุดตาเลยนะครับ ก็คือล้อแม็ก สิบแปด นิ้ว คู่ตัว เป็น two-tone นะครับ สวยงามมากๆเลย นั่นนะและยางบอกเลยว่ายังใหม่อยู่นะครับนี่สวยงามมากๆคันนี้บอกเลยว่าสภาพเดิมๆนะ แล้วเราเน้นย้ำไว้เลยตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่า คันนี้ไมล์น้อย ราคาถูก อยากได้เป็นเจ้าของต้องรีบติดต่อมาแล้วนะครับ ที่ Admire นะฮะอ่าด้านข้างด้านข้าง มีไฟครับ ไฟเลี้ยว ด้านข้างด้วยนะฮะเดี๋ยวให้ดูไล่ๆไปครับ สภาพภายนอกนี้บอกเลยว่ายังสวยงามสวยสดอ่า คำที่เราใช้เปรียบเทียบได้คือเนียนกริบ <laughs> นี่ ไฟท้ายนะครับเป็น แอล อี ดี Signature ที่เป็น Signature ของ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม สวยงามมากๆ ดูสวยหรูสวยสปอร์ตเลย อ่า อ่าให้ดูข้างล่างนี่เราเห็นอะไรไหมฮะ เพิ่มความสปอร์ตนี่นี่คือ เราต้องบอกว่า บอกตามพี่หนุ่ย พี่หนุ่ยฝากมาบอกแล้วกันนะ <laughs> พี่หนุ่ยบอกว่ามีเป็นท่อคู่นะครับ เพิ่มความสปอร์ตให้กับรถคันนี้ นี่ <laughs> ตากล้องเราถึงกันแอบยิ้มว่าพี่หนุ่ยฝากมา <laughs> อ่า เอออันนี้ด้านซ้ายรถนะจ๊ะ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม คันนี้นะครับ ถือว่าเป็นญี่ปุ่นที่มีสมรรถนะ รถยุโรปเลย ผมต้องบอกว่าต้องใช้คำนี้ น่าจะน่าจะเหมาะที่สุด เพราะว่าที่ผมบอกว่า รถญี่ปุ่นสมรรถนะรถยุโรปเนี่ย คำนี้ผมยกให้เกี่ยวกับเครื่องยนต์เขาเลย ที่มีสมรรถนะที่ดีมากๆ แล้วก็ระบบช่วงล่างที่ทำให้เกาะถนนมากยิ่งขึ้น ต้องใช้คำนี้ แล้วก็ ด้วยความที่ ที่เราบอกว่าใช้คำนิยามว่ารถญี่ปุ่นสมรรถนะยุโรปเนี่ยคำนี้ผมยกให้สำหรับการที่วิ่งเกาะถนนและเครื่องยนต์เขา วันนี้อยู่คนเดียวก็เงาเงานิดนึงครับคิดถึงพี่หนุ่ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปดู ภายในกันดีกว่านะเดี๋ยวเปิดให้ตากล้องทางนี้แล้วกัน อ่า มา ขออนุญาตเข้ารถก่อนเลย นี่เป็นไงครับภายใน สีดำ โอ้ดุเท่ อ่า เหมาะกับทุกวัยนะไม่ใช่เฉพาะแบบเอ้ยรถคันนี้เฉพาะวัยรุ่นหรือเปล่าไม่ใช่ครับขับได้ทุกวัย มีความเก๋ๆ <laughs> นี่เดี๋ยวเราสตาร์ทสตาร์ทให้ดูก่อนเลย ขออนุญาตวางกุญแจนะฮะ นะ นี่เห็นอะไรไหม <laughs> มีจอมีจอมีมาดนะครับ แล้วก็พวงมาลัยเขาเนี่ยเป็นแบบ multifunction
เอาวันนี้ไลฟ์คนเดียวเหรอคะ
เอ้า <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อนต้องปิดหน้าก่อน เห็นหน้าได้ป่ะเนี่ย
ปิดได้เหรอ อนุญาต อนุญาต
<laughs> อนุญาตใช่ไหม
อนุญาตค่ะอนุญาต
แต่ต้องเซ็นสัญญาก่อนนะว่าอนุญาตหรือเปล่า
เออ โอเคโอเค โอเค
<laughs> โอเคพี่หนุ่ยเดี๋ยวเชิญพี่หนุ่ยข้างหน้าเดี๋ยวผมไปอยู่ข้างหลัง
ให้ขับใช่ไหม
ใช่ใช่
ผู้หญิงลองขับ มา
เดี๋ยวนะ ขายตรงนี้ก่อนเลยได้ไหมเพราะว่าเราพับไว้อยู่แล้ว
อ๋อขาย
รถคันนี้สามารถพับเบาะได้ นี่อันนี้นี่พับพับไว้อยู่แล้ว
อืม
ก่อนที่ผมจะเอาขึ้น แล้วบอกเลยว่า อ่าผู้หญิงก็เอาขึ้นง่ายนะ เอาขึ้นเอาลงง่ายมาก เพราะว่ามันเบามาก
เกมถนัดไหม
ๆ ได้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 
โอเค
อ่ะ
อ่ะ
สบายมากๆครับ
ขายาวขนาดไหน
โอ้โห สบายมากเลย
ขายาวใช่ไหมยาวมากก็ยังถนัดอยู่
<laughs> ได้ใช่ใช่
สบายมากอยู่
สบายครับ
โอเค
ผมบอกเลยนะ
ค่ะ
คันนี้ผมผมนั่งแล้วผมผมเป็นคนขายาว แต่ข้างหลังเนี่ยผมนั่งแล้วผมสบายอ่ะ นั่งได้นั่งได้
ได้ไหม
จริงๆ ถ้าพี่หนุ่ยถอยมาอีกผมก็ไม่ติดผมนะ
ติดไหมคะ
ไม่ติดไม่ติด
โอเค
อ่า
อ่าโอเคนี่ลักษณะ
ขออนุญาตอยู่ตรงกลาง โอเค
ได้เนาะ
ได้ คันนี้ผมไปนั่งมา ผมรู้สึกว่าผู้หญิงกับผู้ชายก็ขับได้นะ
โอ้ยสบายเลย
นะ
ขนาดพี่หนุ่ยก็ขายาวเหมือนกันนะไม่ใช่สั้นๆเหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ยสองคนแต่เราเนี่ย
อ่า สองคน <laughs> ครับใช่ใช่และสิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งคือเนี่ยที่พักแขนมันแบบ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวสั้นเลยนะ ใช่ไหม
คือคือเราเห็นอ่ารถที่เล็กๆแบบนี้บางบางคันมันไม่มี
ใช่ค่ะ
อ่า
ถามว่าเล็กไหมไม่ไม่เล็กนะ
ไม่เล็กไม่เล็ก
ไม่เล็กนะน้องเกม
ใช่ใช่
เออไม่เล็กนะคะ
ถือว่าเป็น
คือ
crossover ที่ไซส์พิเศษไซส์ไซส์กระทัดรัด
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะระดับกลางระดับกลาง
ครับ ใช่ใช่
ค่ะแล้วก็
อ่า
ได้หมด
นี่ช่องช่องเก็บแว่นเอ้ย
นี่อุ้ยมียันสาธุ
<laughs> เล่นเล่นของเลยเหรออันนี้
<laughs> ลูกค้าเก่าแน่เลย
อันนี้ อ่า
เก็บไว้ที่เดิมก่อนนะคะอ่า
ครับผม อันนี้ช่องเก็บแว่นนะ
อ่าโอเค
ใส่ได้ปกติ
อ่าปิดเปิดไฟปกติไฟดวงใหญ่นะคะ
อ่า ครับผม
ไฟดวงใหญ่อันนี้ก็ไฟข้างอ่าบนบนหัวน้องเกม
นี่อยู่ตรงนี้ตรงหัวผมนะ
อืม
เห็นไหมฮะ นี่อยู่ตรงนี้
อ่า
แล้วเพดานเนี่ย ขนาดผมนั่งตรงกลางนะ หัวผมยังไม่โดนเลยอะ
โอเคได้นะ
ผมผมผมโอเคโอเค
เออ น้องเกมสูงเท่าไหร่คะ
ร้อยแปดสิบครับ
โอ้โหเหลือเหลือ
เหลือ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 นี่พี่หนุ่ยผมชอบอันนี้
เหลือเหลือ พี่หนุ่ยจะลุกแล้วนะเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
เอาอย่าเพิ่งสิมาก่อน
อ๋อไม่ไม่ลุกใช่ไหมยังไม่ลุกใช่ไหมอ่า
<laughs> นี่นี่ เพิ่งเข้ามา ผมชอบว่ามันมีมันมันมีเป็นมันติดฟังก์ชันตรงนี้นะ
อืม
สามารถควบคุมหน้าจอเนี่ยโดยบางคนแบบเฮ้ยเราฉันไม่อยากจะจิ้มมันเลยอ่ะ
อ่า อ่า
ฉันกดตัวนี้เดี๋ยวออก home อ่ะเห็นไหม
อ่า
เข้าเข้า Navi นี่อันนี้เป็นจออ่าของ
ได้หมด
Mazda เองเลยนะ
ค่ะ
จะบอกว่า
อันนี้เข้าใหม่
อ่ะลองดู ปรับปรับตรงนี้ได้เลย ปรับตรงนี้ได้เลยนะ
ได้หมดหมดอันนี้ปรับได้หมดค่ะ
ใช่
นี่โทรศัพท์
อันนี้เป็นจอ เอ็ม แซด ดี Connect
โอเค ใช่
อ่า เจ็ดนิ้ว
โอ้โห จอใหญ่
อ่า พี่หนุ่ยลองกดลองกด Navi หน่อย อ่า นี่เป็นแผนที่
โอเค โอเค
อะไรก็ว่ากันไปแล้ว
ค่ะ
อ่า
อ่า
แล้วก็ครับ
อันนี้น้องเกมบอกไปแล้วเนาะ
เอ้ยยังเลยยังเลยยังเลยอันนี้
อ๋อยังใช่ไหมมันคืออะไรคะน้องเกม
ครับ อ่ะมันคืออะไร เดี๋ยวถามพี่หนุ่ยดีกว่า เพราะพี่หนุ่ยมาช้า
อ่า <laughs> โดนทำโทษโดนมาช้า
<laughs> ใช่
<laughs> โดนมาช้าโดนทำโทษ
ใช่แล้ว
คืออืมคือน้องเกม
ครับ นะพี่หนุ่ยมาช้า พี่หนุ่ยมาแล้วผมมามาเล่นผมเลย
อ่า นี่คือหน้าจอบอกระบุเลขไมล์
ครับผม
ใช่ไหมคะอันนี้คือเลขไมล์เนี่ย
ครับ
อันนี้ถ้าสมมติเราวิ่งไปเนี่ย
ครับ
ตรงนี้จะขึ้นมา แล้วก็สัมผัสเลขไมล์เราวิ่งไป สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ มันก็จะขึ้นโชว์บอกเรา
อ่า
อ่านะคะ ตรงนี้ก็คือบอกบอกระยะการระยะอัตราเร่งของ
อัตราเร่งอ่า อัตราเร่ง
อ่าอัตราเร่งของรถคันนี้ระหว่างอยู่บนท้องถนน
ครับ ขับไปสี่สิบก็จะขึ้นสี่สิบตรงนี้
นะคะ ใช่ใช่ค่ะ อันนี้คือช่องแอร์ของ Mazda ซี
ครับ อ่าเอ๊ะ
เอ็กซ์ สาม
ผมว่ามันมันไม่ได้เล็กนะ บางบางคนแบบเอ้ยเล็กไปหรือเปล่า
เหรอคะ
ไม่เล็กนะเข้ามานั่งแล้วไม่ได้เล็กใช่
ไม่เล็กค่ะไม่เล็กไม่เล็ก แล้วก็ตรงคอนโซลเขาจะเป็นนี้ อย่างนี้นะคะ
เขาเรียกอะไรหนังกลับ
หนังกลับใช่ค่ะหนังกลับ
หนังกลับ
ก็คือโฉมโฉมอันนี้คือถามว่าเบาะสวยนะ
ครับ
เบาะเบาะเขาโอเค
ผมชอบมากเลยอ่ะ
เนาะ
มันมันมีความ modern แล้วก็มีความสปอร์ต
อืม
หรูสปอร์ตครบหมดเลยคันเนี้ย
โอเคค่ะ
อ่า
ค่ะ
ผู้หญิงผู้ชายจะวัยไหนก็ขับได้
อืม ใช่ค่ะใช่
แล้วบางคนแบบ เอ้ย อยากได้รถคันแรกให้ลูกจังเลย
อันเนี้ยใช่ อันเนี้ยเหมาะเหมาะสำหรับ เอ่อ คือไม่ได้เหมาะสำหรับก็คือคนที่แบบมีเอ่อมีลูกเริ่มเอ่อขับรถคันแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะออกรถให้ลูกหรือเรียนมหาลัยขับรถไปหาใช่ใช่
ครับ อ่า มหาลัย ทำงาน อ่า
ส่วนมากนะคะที่ที่ตอบโจทย์
ครับ
คือรถคันนี้ตอบโจทย์
ครับ
แต่เออแล้วก็มีส่วนที่เป็นครอบครัวเล็กๆเพิ่งเริ่มต้นครอบครัวเล็กๆนะคะ
อ่าอ่าอ่า
พ่อแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็คือคันนี้เป็นตอบโจทย์เลยแหละ
ใช
นะคะ
่
แนะนำแล้วก็เป็นสมรรถนะของ Mazda เรารู้อยู่แล้วเนาะโอเค
ครับผม อ่า อันนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ
ใช่ใช่
มี Cruise Control ด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เนาะ
นี่
โอเค
สวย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 
สวย
และคันนี้เป็น keyless ด้วยครับ เป็น push start
สตาร์ตตามนี้
อ่า เป็น keyless นี่กุญแจอยู่นี่นะ
จ้ะ
กุญแจอยู่นี่ กุญแจอยู่นี่
กุญแจเป็นแบบนี้นะคะ มีมีอะไหล่สำรองเหมือนกันหนึ่งชุดนะคะ
ครับ อ่าฮะ บางคนบอกว่าอยากฟังเพลงอ่ะ มันมีบลูทูธไหม มีนะ
เปิดเลยค่ะ อยากฟังเพลงอะไรเปิดเลยค่ะ
เดี๋ยวนะผมลอง
ระดับ
นี่
เอ่อ
นี่ไง อันนี้เรา อันนี้เป็นวิทยุ มี มีนะมี
ค่ะ
มีครบทุกอย่างเลยใน
ค่ะอ่า เพิ่มเสียง
Entertainment
เพิ่มเสียงลดเสียงได้หมด
อ่า
ตรงนี้นะคะ จากพวงมาลัยได้หมด
พี่ครับรุ่นนี้เบรกมือมันหายไปไหน
ให้ทาย
<laughs> นี่ไง
ให้ทายว่าอยู่ตรงไหน
อยู่ที่คอนโซลกลางเรานี่เองอ่ะฮะ
อยู่นี่นะคะ อยู่นี่นะคะนี่นี่นี่เบรกมือ
อื ม
อ่า อันนี้
ปิดเพลงหน่อย <laughs>
นี่ลดเสียงเพิ่มเสียงอันนี้
ครับผมเพิ่มได้ที่นี่ได้เลย บางทีแบบเราไม่สะดวกที่จะ
ใช่
อ่าความเพิ่มความปลอดภัย
ขับรถไปอยากฟังเพลงไปก็กดจากตรงนี้
ครับ
โอเคค่ะ
ครับผม
โอเคเมื่อกี้น้องน้องเกมบอกบอกเลขไมล์ไปยังนะคะ
อันนี้ภายใน ครับ อ่ายังเลยครับ อีกเน้นอีกทีเน้นอีกทีหนึ่ง
เน้นอีกทีใช่ไหมจริงจริงรถคันนี้ค่ะเดี๋ยวให้ตากล้องเอ่อแพนเข้าเลขไมล์
อ่า ครับ มา อ่า
นิดนึงอ่า
นิดนึงนิดนึงนี่โอ้โหเห็นชัดมาก
อันเนี้ยรถปีสิบ เก้า
สองพันสิบเก้า
กี่ปีแล้วคะน้องเกม
สองพันสิบเก้า
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ปีสามปีแต่ว่าเนี่ยวิ่งไม่ถึง
อ่าสามปี
ไม่ถึงปีละหมื่นโลยังไม่ถึงเลย
ใช่ อันนี้ไม่แท้นะบอกไว้ก่อน
ไม่แท้ค่ะ เช็คศูนย์ได้ค่ะ
สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบโลแล้วก็
เช็คศูนย์ได้ ลูกค้าเพิ่งเข้าศูนย์มา
อ่า เช็คระยะ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยอยู่ที่
ใช่ทกคุก
สองหมื่นเจ็ด
ใช่ค่ะ
พัน อ่า เพิ่งเช็คมาด้วย
ใช่ใช่เพิ่งเช็คมาเมื่อเนี่ยเมื่อพันโลนี่เองนะคะ
ใช่ใช่
ค่ะ เอ่อตามนี้เลยค่ะ นี่เช็คเช็คเลขไมล์ได้
ครับ
นะคะ
สภาพภายในคือใหม่มากนะ ผมใช้คำนี้
เบาะหลังแทบไม่ได้ใช้อะค่ะ ไม่ได้ใช้เลยดีกว่า ไม่ได้ใช้ดีกว่า
คือผมมานั่งเนี่ย รอยยุบของของรถเนี่ย
ค่ะ
ฟองน้ำเนี่ยมันมันยังไม่มีรอยย่นเลย
ใช่ใช่ขึ้นขึ้นลงก็จะมีเฉพาะ
ของหนังเนี่ยนะ
เอ่อคนข้างเอ่อคนคนคนนั่งกับคน
ใช่ใช่ ใช่ครับ
คนขับนะคะสองเบาะ
เนี่ยผมสังเกตนะ นี่เดี๋ยวให้ตากล้องมามาทางนี้ดีกว่าเอคือถ้าถ้านั่งบ่อยอะตรงนี้มันจะย่น
อ่าใช่
แต่อันนี้มันยังไม่ยังไม่ย่นเลยอะเหมือนข้างหลังไม่ไม่เคยได้นั่งเลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่หัวหมอนหัวเบาะก็ปกติ
เอ อ ครับผม
เบลเบล
นี่เดี๋ยวผมจะพับเบาะให้ดู
ขอขอมาข้างหลัง
อ่า พับเบาะก่อนนี่ง่ายๆ บางคนแบบอยากอ่าพี่อันนี้ขนของได้เยอะขนาดไหน จัดให้จัดให้เลย พับกันสดๆแบบนี้ เป็นหกสิบแบบอ่าหกสิบสี่สิบนะพับได้นี่ มาเดี๋ยวผมเปิดข้างหลังให้ดู
นี่พับเบาะนี้นะ
สำหรับแบบว่าคนที่มีสัมภาระเยอะปั๊บเป็นไง
วางเลยค่ะ
โอ้โห
วางเลย
กว้าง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 
อื้อหือ
ผมไปนอนได้เลยเนี่ย เอาหมอนมาให้ผมคือนอนได้เลยนะ
ใช่ <laughs> พร้อมผ้า
ใช่
พร้อมผ้าห่ม
อ่าข้างหลังนะครับ อันนี้ถาดถาดรองเราก็ให้ไปด้วยนะ
<laughs> ใช่ค่ะ อันนี้ออกจากศูนย์ได้เลยค่ะ
ใช่
อันนี้
อ่ายางอะไรครบทุกอย่างอ่า
สภาพสวย
สวยมากสวยมาก
ค่ะ
อ่า
อืม
ผมพูดท่อคู่ให้พี่หนุ่ยไปแล้วนะ เดี๋ยวมาน้อยใจบอกผมไม่ได้พูดไม่ได้
ได้ได้ <laughs>
อันนี้พี่หนุ่ยนำเสนอมากๆแล้วผู้หญิงอะผู้หญิงปิดได้ไหมอันนี้สบายมาก
อ่า วันนี้ก็ปิดได้ค่ะ
โอ้โห
สบายมาก
โอ้โห สบายฮะนะเน้นย้ำอีกทีหนึ่ง
สบายมาก
ผมบอกราคาไปแล้ว
ว่า ราคาบอกไปแล้วเหรอคะ
ใช่
อ๋อค่ะ
หก หกแสนสองหมื่นเก้าพัน
อ่า
ราคานี้ออกห้างเนี่ย ประมาณน่าจะมาล้านหนึ่งจุดศูนย์เก้าล้าน ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ประมาณล้านล้านกับ
ล้านหนึ่งอะ
ล้านจุดสองเก้าประมาณนะคะประมาณอ่ะ
อ่ะประมาณประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้น
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เราขายเพียงหกแสนหมื่นเก้าพันบาท
ใช่แล้ววิ่งน้อยมาก
ที่สำคัญตรงนี้มาก
ไมล์เนี่ยเราสำคัญสุดคือไมล์ไมล์น้อยมากค่ะ
ใช่
สองหมื่นแปดพันโล
ใช่ใช่
น้อยมากๆแล้วราคาเนี้ยคือคือราคาที่เราตั้งไว้เนี่ยคือราคา
ขออนุญาตวาง ครับ
หกแสนสองหมื่นเก้าพัน เนี่ย
ครับ
เครดิตดีลูกค้า ลูกค้าเครดิตดี เลย
ฟรีดาวไปเลย
ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ
เครดิตดีฟรีดาว
ดอกเบี้ยเครดิตลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้ได้ดอกเบี้ยพิเศษ
ฮะ ดอกเบี้ยพิเศษด้วย
ดอกเบี้ยพิเศษด้วยค่ะ เบี้ยพิเศษด้วยแล้วก็มี ดอกเบี้ยพิเศษที่เราบอกเนี่ยเริ่มต้นที่สี่สิบแปดงวด
ครับ สี่สิบเริ่มต้นที่สี่สิบแปดงวด
ใช่ค่ะ สองจุด
สองจุดเจ็ดเก้า
ใช่แล้วก็หกสิบงวดเนี่ยได้ สองจุดเก้าเก้า เลย
สองจุดเก้าเก้านะอันนี้อันนี้อันนี้นะอ่าเดี๋ยวเอาใหม่ตั้งแต่สี่สิบแปดเท่าไหร่นะพี่
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ สองจุดเจ็ดเก้า
อ่าแล้ว step ต่อไป
สองจุดเก้าเก้า หกสิบงวด
หกสิบงวดแล้ว step ต่อไป
ค่ะ ก็มีเพิ่ม rate ของของแต่ละเอ่อของแต่ละไฟแนนซ์เพิ่มขึ้นแต่ว่าถ้าผ่อนนานหน่อยค่างวดก็จะน้อยลง
อ่า ครับ อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
นะคะดอกเบี้ยก็จะสูงเพิ่มนิดนึง
อืม
แต่ว่าสำหรับลูกค้าเครดิตดีเนี่ยเนี่ยพี่หนุ่ยว่าโอ
โอเคใช่ไหมเพราะฟรีดาวน์ด้วยล่ะ
โอเคเลยค่ะ ใช่ใช่ฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มเลยค่ะ
อ่าคุ้มคุ้มกันไปเลย ใช่ใช่
จัดยอดได้เต็มเลยแล้วส่วนของ ก็ราคาก็เท่านี้ นะ
อ่าอย่างที่เราบอกไปหกแสน
อ่าพอลูกค้าหกแสนสองหมื่นเก้าพันค่ะใช่ค่ะแล้วก็ส่วน
สองหมื่นเก้าพัน หายากนะรถไม่น้อย
ใช่เพราะว่าราคาเนี้ยเป็นราคาที่ ถามถ้าได้ว่าครึ่งครึ่งเลยอะค่ะ
ครับ ผมขออนุญาต
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ดับ
อ่าได้ค่ะ
สดไปเลย <laughs> เราทำอะไรบ้าง
อ่า
อ่า
เอ่อน้องเกมมีอะไรเพิ่มเติมไหมคันนี้มีกู inspection เนาะ
โอ้ใช่ครับ
เนาะโอเค
ถือมาถือมานานเพราะเพราะอันนี้เลยนะ
อ่าอ่าอ่า
คืออันนี้ผมบอกเลยว่าลูกค้าที่เพิ่มความมั่นใจแล้วกันให้กับลูกค้านี่
ค่ะ
Good Inspection นะครับคือรถคันนี้ได้ตรวจ
ได้มาตรฐาน
สภาพรถอะ ได้มาตรฐานจาก
ค่ะ
Good Inspection ที่ได้รับมาตรฐานจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ
อืมจากช่างผู้เชี่ยวชาญ
ตรวจ รถคันนี้ค่ะร้อยอ่าสามร้อยสี่สิบสี่รายการ
ครับทั่วรถ
นะคะ ทั่วรถเลยแล้วก็มีใบรับรองจากบริษัทกู
อ่า
กู Inspection
ใช่ใช่
รับรองให้นะคะ
ไม่ต้องกลัวว่า
จากประเทศ
ขาเบาแล้ว
เช็คได้หมดเลยเรามีเอกสาร
ไม่มีเช็คได้หมด อ่าเดี๋ยวผมเปิด
เปิด ฝากระโปรง
อ่า
อ่า รบกวนเปิดให้ด้วยค่ะ
ได้ครับ
เมื่อเมื่อเมื่อวานก็ออก
พี่หนุ่ยผมฝากนิดนึง
อ่ะเมื่อวานก็พี่เอ่อขาย
ครับ
ซีเอชอาร์
ครับ
ไปหนึ่งคัน
ครับ
แล้วก็เมื่อสองวันก็ขาย
ผมผมจะบอกว่า เร็วนะ
เร็วเหรอคะเร็วเนาะ
ถ้าอยากได้ถ้าอยากได้คือเร็ว
วันคราวที่แล้วบอกว่า เอช วัน พี่ก็ออกไป
วันเดียว
วันเดียวซี
ใช่
เอช อาร์ ก็ข้ามวันก็เหมือนกันค่ะ
ใช่ครับ นี่
ซีเอช อาร์ ข้ามวันเหมือนกัน
ครับผม
วันเดียวเหมือนกัน
รถแบบนี้ผมบอกเลยอยู่ไม่นาน
อืม
มาสภาพนี้ด้วยนะนี่ฮะพี่หนุ่ยให้ดูหัวน็อตนิดนึงฮะ
หัวน็อตนะคะหัวน็อตหัวน็อต
อ่า
แบตเพิ่งเปลี่ยนเมื่อต้นปี
แบตเพิ่งเปลี่ยนด้วย
ค่ะแบตเพิ่งเปลี่ยนเมื่อต้นปี สภาพแผ่นกล้องได้เลยค่ะเดิม
พี่หนุ่ยถ้าหลังจากนี้แล้ว ลูกค้าอยากแบบว่าพี่อยากเห็นตรงนั้นเพิ่มตรงนี้เพิ่มทำไงดีฮะ
วิดีโอคอลหาพี่หนุ่ยได้เลยค่ะ
อ๋อให้ดูทุกชิ้นส่วนไม่หมกเม็ด
วิดีโอคอล ค่ะ ทั้งคันได้เลยค่ะ
อืม
ได้หมดเอาตรงไหนบอกมาคือเราจะเริ่มตั้งแต่หัว
ใช่ ครับ
จนถึงภายใน
อ่า
ห้องเครื่องเสร็จแล้วภายในแล้วก็ส่วนท้าย
อยากดูตรงนี้เพิ่ม
ได้หมดค่ะเราก็จะมีเอกสารให้ดูเพิ่มเติม
มา อ่า <laughs> ใช่
ค่ะ ลูกค้า
แล้วลูกค้าที่อยากจัดไฟแนนซ์ทำไงครับเนี่ยก็
ลูก
ติดต่อสอบถามได้
ใช่ค่ะเอ่อเบอร์ call center
ครับ
นะคะเอ่อเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด เจ็ด แปด โทรเข้ามาได้เลยค่ะแล้วก็เอ่อทัก
ครับผม
ไลน์ แอดมาก็ได้ค่ะ ไลน์ แอด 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 เอ่อ แอด ไซ เอ ดี เอ็ม ไอ อาร์ อี ซี เอ อาร์ แอด ไมคา
แอดไมค่ะ
โอเคค่ะทักทักถามหรือว่าจะโทรถามได้เลยนะคะ
ครับผม ขออนุญาตปิด
อืม อ่าโอเค
อ่า ร้อน พอเมื่อกี้เราสตาร์ทเครื่อง <laughs> ร้อนร้อนด้วยอากาศ
ร้อนด้วยอากาศเพราะว่าพูดอยู่คนเดียวใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ยอ๋อพี่หนุ่ยไม่ออกมาสักที
ใช่ครับพี่หนุ่ย พี่หนุ่ยทอดทิ้ง
<laughs> พอดีลูกค้าจัดไฟแนนซ์อยู่คันหนึ่งค่ะ
ใช่เราจะบอกว่าวันนี้ <laughs> พี่หนุ่ยติดลูกค้าอยู่
พอดีลูกค้าจัดไฟแนนซ์คันหนึ่ง ใช่คัมรี่
อ่าอันนี้หนีมา
นี่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
<laughs> แป๊บหนึ่ง
ทิ้งไฟแนนซ์ไว้กับลูกค้า
อ๋อโอเค เราจะบอกว่ารถแบบนี้ครั้งที่แล้วไลฟ์ไปไม่เท่าไหร่ก็ไปแล้ว
<laughs> อ่า ค่ะใช่
ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมนะครับหรือดูรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 แอท มายคาร์
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะก็
ดอท คอม ครับผม เดี๋ยวสอบถามมาทางพี่หนุ่ยได้เลย
ได้ค่ะพี่หนุ่ยรับสายตลอด
อ่า ครับผม
อ่าเที่ยงคืนตีหนึ่ง
รับไหม
รับอยู่
อุ้ย
รับอยู่รับอยู่ปลุกหน่อยปลุกหน่อย
<laughs> อยากขาย
<laughs> ได้ตลอดค่ะ
ใช่ใช่
<laughs> นะก็
คุ้มนะครับคุ้มมาก
ใช่ใช่ใช่ราคาคุ้มมากบอกตามตรง
ครับ ใช่
คุ้มมากจริงๆครึ่งต่อครึ่ง
คุ้มมาก ตอนแรกผมรู้ราคาผมก็ตกใจนะ
อืม
ผมรู้ว่าเฮ้ย
ว่าเจอรถสภาพแบบนี้นะแล้วก็เลขไมล์แบบนี้
หายไปครึ่งนึงเลย
จะหายากค่ะ
ใช่ ครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ Mazda ซี เอ็กซ์ สามสองจุดศูนย์
ค่ะ
เอส ปีสองพันสิบเก้า
ค่ะ
สีขาว
ตัวนี้คันนี้
เนียนกริบ
ใช่
เอ
อ่า
อ บอกเลยว่าเครดิตดีฟรีดาว
เลขไมล์เท่านี้
ครับเลขไมล์ สองหมื่นแปดพันโลครับแท้นะแท้นะครับราคาเพียง
แปดพันโลค่ะ แท้ค่ะแท้ หกแสนสองหมื่นเก้าพันบาทจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้เลยค่ะเครดิตดีดอกเบี้ยพิเศษ
อย่าลืมนะฮะ
ค่ะ
เครดิตดีฟรีดาวน์
โอเค
หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท
ค่ะ
ถูกกว่าออกห้าง ครึ่งอ่ะ
ครึ่งหนึ่งตีสักครึ่งหนึ่งเลยนะอันนี้พี่แบบเออแบบ
ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง อ่า
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับผม
ลดลงมานะคะ
ครับ
อืม
แล้วคุณจะได้เป็นเจ้าของ Mazda นะครับ ซี เอ็กซ์ สาม สองจุดศูนย์ เอส
ปีสิบเก้า
ปี สองพันสิบเก้า คันนี้
ค่ะ ค่ะ
รถญี่ปุ่นสมรรถนะยุโรป
ใช่
ขอใช้คำนี้
<laughs>
เพราะว่าเครื่องยนต์กับช่วงล่างเนี่ยแล้วสวยด้วย
สวย
หาไม่ได้แล้ว
สวยกว่าพี่หนุ่ยเยอะอ้าวทำไม
<laughs> เอาเหรอ อ่ะอยู่ดีๆก็แกล้งตัวเอง
แหมเราชอบรถไงเราชอบรถ
อ่าแล้วก็ฝากถึงคนที่ดูไลฟ์อยู่นะครับว่า
ค่ะ
ครั้งหน้าอยากเห็นรถอะไรไปเข้าไปดูในเว็บไซต์เราก็ได้ว่าเรามีรถอะไรแล้วอยาก
อืมใช่ค่ะใช่
อยากให้ทำดูสดๆหน่อยได้ไหมคันนี้อะไรเงี้ย
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าสนใจคันไหนก็โทรมาวิดีโอคอลให้ดูได้
ส่งมา อ่าคุยกับพี่หนุ่ยโดยตรงได้เลย
นะคะ ได้ค่ะ
เนี่ยคนนี้แหละ
<laughs>
<laughs> นะครับอยากครั้งหน้าครั้งหน้าก็อยากดูรถคันไหนเป็นพิเศษ
ค่ะ
หรือว่าเราจะเอารถคันไหนมานำเสนอกันก็
ค่ะ
รอติดตามที่แอดไมล์นะครับ
ใช่ ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้หน่อยนะเออเพื่อติดตาม
กดแชร์ได้ค่ะได้ค่ะ ค่ะ
โอเคครับครั้งหน้าจะเป็นยังไงนั้น ฝากไว้ด้วยครับ
ฝากติดตามด้วยเราสองคน
อ่า วันนี้ขอลาไปก่อน ถ้านึกถึงรถใช้แล้วเหนือมาตรฐานต้องที่แอดไมล์เท่านั้นครับ
แอดไมล์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ